ขอกินหน่อย ขอกินหน่อย
อร่อย
โอ้โห แดดเต็มเต็ม
ไม่ได้ ร้านเชื่อมถึงกัน วันนี้ตากล้องมา2 คนว่ะ
งานไม่ใหญ่แน่นะวิกล้องมาสองเนี่ย โอ๊ย
ข้ามดูอะไรมา
เป้ตัดภาพที่มันโดนคางเราด้วยนะ อย่าให้เห็นนะ
ไปทำฟิลเตอร์มา
ฟิลเตอร์
เจ๊ไปทำฟิลเตอร์มาตรงนี้
เบียร์เขาเรียกฟิลเลอร์
ฟิลเตอร์
ยังไม่เคยทำ
โดนริวเคนเตะปากไอ้กล้องมาใกล้ๆดิเห็นยังเห็นยังเห็นยัง
อันนี้นี่บอกว่าไม่ให้เห็นนี่ซูมเข้ามาใกล้ขนาดนี้เนอะ
นะ เราอยู่ที่สามเสนนะครับก็เป็นที่ที่ร้านแกรมและร้านเจแดงอยู่นะครับนี่เรามีเรื่องดีเกิดขึ้นเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเรื่องดีเกิดขึ้นคือเรื่องอะไรบ้างนะเราไปกินขนมไหมข้างในไหมร้อนนะข้างในข้างนอกอ่ะ
มันร้อน
ไปเรากินข้างในเดี๋ยว นี่เราอยู่ที่แกรมแพนเค้กนะครับก็ที่สาขาสามเสนที่นั่งสบายเนาะแล้วก็แกรมมีหลายสาขาเราเคยไปถ่ายแล้วทั้งราชพฤกษ์พารากอนกรุงเทพกรีฑามีหลายสาขานะสั่งกาแฟของคอฟได้ด้วยแล้วก็มานั่งกินนะกินเจ๊แดงเสร็จมานี่ต่อเลย
ข้าวหวานครบ
เขามีโปรโมชั่นด้วยอยากไปเที่ยวญี่ปุ่นเปล่าใครดูคลิปไปเที่ยวญี่ปุ่นบ้าง เดี๋ยวเพิ่งพูดให้เสร็จก่อน
รับประทานอาหารครบ500 บาทนะคะมีสิทธิ์ลุ้น
ทั้งกินในร้านหรือว่า take away ก็ได้เอาบิลมานะมาลุ้น
ตั๋วเครื่องบินไปกลับกรุงเทพโอซาก้าน่าไปมาก
เพิ่งประชุมกันเสร็จเองว่าเนี่ยไปโอซาก้านะแล้วก็เขาจะมีทัวร์จัดให้ไปดูนู่นดูนี่ให้ไปช้อปปิ้งด้วย
กิน 500 อ่ะ แต่ค่าตั๋วหลายหมื่นคุ้มไหม
เขาบอกตั๋วตอนนี้คือแพงมากที่ญี่ปุ่น
มาก
สมมติบิน business เนี่ยที่เมื่อก่อนคือ 6-7 หมื่นใช่ไหมตอนนี้ขึ้นเป็น 90,000 แสน economy จาก 20,000 กว่าบาทตอนนี้แม่งซื้อทีเท่าไหร่ 50,000
เราว่ามันเป็นเพราะอะไรอ่ะ
อะไร
น้ำมันแพงเหรอค่าเงินเหรอ
เขาเรียกอะไร demand เยอะอยากไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยน้ำมันแพงด้วยส่วนหนึ่งใช่ต้นทุนแพงหมดแล้วตอนนี้ทุกอย่างแพงหมดก็ของก็แพงตามนะครับแต่ว่าอันนี้เราไม่ให้ซื้อเราแจกฟรีอร่อยด้วยได้ชิงโชคด้วย เอาคือ
กินแล้วนะ เทแล้วนะพร้อมไหมคะ
เดี๋ยว
อะ
ขอถ่าย story ด้วย
วันนี้รู้สึกภาษาไทยประหลาดๆนะเริ่มตั้งแต่ฟิลเตอร์แล้ว
เดี๋ยวหนึ่งสอง ว้าว โว้ สุดยอด
โอ้
푸른 달빛 하늘 아래 너와 나 둘이 이렇게나 가까이 길을 걸어간다니 yeah. Oh, such a lovely day.
장난스런 너의 모습은 나만 알고 싶은 비밀인걸. 거짓말처럼 들릴 거야 내 친구들에게 이 얘기를 하면. 흔들리는 너의 걸음에 내 모든 신경이 너에게로 똑바로 걸어보.
เรามาเข้าเรื่องวันนี้กันดีกว่าคือเดี๋ยวขอเท้าความก่อนว่าจริงๆเราเปิดช่อง YouTube มาจะ2 ปีแล้วเนี่ย
2 ปีแล้วนะ
2 ปีเนาะเร็วเนาะเวลาผ่านไปเร็วก็คือตอนช่วงโควิดอะไม่ต้องเข้าออฟฟิศใช่ไหมมัน work from home เนี่ยบางวันก็จะแบบว่างเนี่ยเราก็เลยคิดว่าเราอยากจะหาอะไรทำคนก็ยุเยอะบอกให้ทำช่อง YouTube ตอนแรกเราก็บอกว่าแม่งจะมีคนดูวะสุดท้ายก็ขอบคุณทุกคนนะที่ดูช่องนี้นะจริงๆคือ
เผลอมาดู
เอาไปทำเล่นๆกันเนาะถ่ายรถถ่ายแบบไปเที่ยวถ่ายครอบครัวถ่ายอะไรเงี้ยเริ่มถ่ายงานให้ดูบ้าง
อย่าเน้นจริงจัง
ทีนี้คนก็ถามว่าไส้ในของช่องนี้มีอะไรบ้างแน่นอนก็คือมีผมใช่ไหมครับแล้วก็มีเจเนาะที่จะออกกันบ่อยๆอ๋อต้องบอกว่าลุงเติ้งจานเติ้งในรถเขาเราโก้เนี่ยก็เป็นน้องเขยเรานะน้องเขยแต่เป็นพี่นะเรียกพี่เติ้งนะพี่เติ้งเนี่ยก็เป็นคนที่เซตระบบให้ตอนแรกคือเป็นช่องที่เขาเปิดมาก่อนเนาะพี่เติ้งไม่ถ่ายแล้ววะเป้นะเหมือน ถ่ายเก็บไว้เล่นๆ
แกชอบรถแต่แกชอบรถแบบแนวแบบเก่าๆหน่อยปะ
คือ ตีปากแตกเลยเขาเรียกรถคลาสสิกรถวินเทจ
เออเรียกไม่ถูกเรียกไม่ถูก
เนี่ยรถเก่าๆที่ตีปากแตกเลย
รถอายุเยอะอะ
คือ ช่องตอนนั้นเราไม่ได้กะทำจริงอะก็เลยเอาช่องพี่เติ้งมาตอนนั้นกี่ sub วะไม่ถึงพันนะคือไม่ได้กะจะเปิดจริงจังอะไรนึกออกปะก็เปิดทำไปเล่นแล้วก็ตอนนั้นเป้เนี่ยตอนนั้นว่างงานอยู่ใช่ไหม เราก็เลยคิดว่าอยากจะหาคนมาช่วยถ่ายคนนึงตอนนั้นไม่รู้ระบบเลยเราก็นึกว่าแบบถ่ายแล้วมันก็คงเอาไปลงได้เลยเปล่ามันต้องมาตัดต่ออะไรหลายอย่างถูกป่ะแล้วช่องก็อย่าเพิ่งเปิดอ่ะเราก็บอกโอเคงั้นเป้มาคนหนึ่งเนาะจำได้คลิปแรกเราถ่ายก็คือถ่ายคลิปอะไรนะเป้ NSX คลิปแรกคือคลิป NSX ที่เจเอาเป็นชิซุกะจังอะตอนนั้นคุณพี่เติ้งก็เป็นเหมือนผู้กำกับเป็นโปรดิวเซอร์นะคือประมาณว่าแบบเหมือนแบบเซตว่าแบบต้องพูดอะไรก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ชิสกาจัง ไม่ เบียร์รู้ป่ะ
อะไร
นี่คือจุดเริ่มต้นใช่ป่ะแล้วคือเรางงมากอะคือเราไม่เคยดู YouTube เลยเว้ยเอาจริงๆแล้วคือแบบอยู่ดีๆก็แบบมาเป็นพล็อตเลยเว้ยเป็นกระดาษแล้วแบบมีเป็นบทสนแบบเหมือนแบบเฮ้ยนี่มันถ่ายละครหรือเปล่าพี่เติ้งทำมาเป็นบทพูดให้เลยอะ
เจไม่เคยดู YouTube แม่ง ไอ้เหี้ยครั้งนั้นครั้งเดียวแล้ว <laughs> ครั้งเลิกเลยครั้งนั้นเราเป็นคนค่อนข้างแบบธรรมชาติอ่ะก็ถ่ายไปแล้วรู้สึกว่าแม่งก็แอบสนุกเหมือนกันนะ YouTube เนี่ยชอบที่สุดตอนไหนบ้างตอนที่ตัดต่อตัดเสร็จแล้วส่งมาให้เราดูอ่ะอันนั้นคือชอบสุดครั้งแรกอ่ะชอบถึงทุกวันนี้นะเมื่อคืนส่งมา2คลิปอ่ะ2คลิปนึงไอ้เป้คลิปนึงอ่ะยังรู้สึกสนุกอยู่เลยว่าไอ้เหี้ยมันได้ดูบรรยากาศการไปเที่ยวไปนู่นไปนี่นั่นน่ะนะนึกออกไหม
มันเก็บไว้เป็นแบบความทรงจำ
ความทรงจำใช่อ่ะลงไปคลิปแรกเสร็จปุ๊บลงต่อไปคลิป2คลิป3ก็ไปเกี่ยวรถเนาะตอนนั้นแล้วก็เริ่มมาทำคลิปงานคลิปนั้นคือจุดเปลี่ยนเลยคลิป One Day with CEO เนาะจุดเปลี่ยนที่แบบคนเริ่มมาตามเพราะว่าช่วงนั้นมันช่วงโควิดคนอยู่บ้านก็คงเปิด YouTube เยอะแล้วก็อาจจะเป็นคลิปแนวใหม่ที่ยังไม่ค่อยมีใครทำอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยยอดวิวก็เยอะตอนนั้นก็เริ่มแบบรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งชักเริ่มไปใหญ่ละเราก็ได้ทำแบบได้ขายของของเราเพราะว่ามันไม่มีช่องทางอื่นเลยตอนนั้นก็ช่วงโควิดต้องประหยัดงบเนาะไม่สามารถไปจ้างอินฟลูเอนเซอร์อะไรได้เยอะก็ใช้ช่องเนี่ยเป็นช่องทางในการโปรโมททั้งเจ๊แดงเจ๊แดงก็เกิดขึ้นตอนช่วงทำ YouTube ด้วยเหมือนกันเอางี้ดีกว่าเจ๊แดงเนี่ยนอกจากบ้านของบอยอะที่ออกตาม IG ก็คิดว่ามีน้องๆบางคนหรือพี่ๆบางคนก็เห็นจากช่อง YouTube เราด้วยนะครับอันนี้ก็ขอบคุณคนก็คงสงสัยว่าหลังบ้านเป็นไงบ้าง
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีเลยตอนนั้นก็จะมี ทีมงานอยู่แค่1คนท้วนกับนักแสดงประมาณ 3-4 คนก็คือมีเรา มีเจ๊พี่ยศประมาณเนี้ย 3-4 คนนะก็เป็นเป้ เป้ทำอะไรบ้างเป้ก็คือทั้งถ่ายทั้งตัด
อ๋อมีอีกคนนึง
ใคร
พี่เหมียว
เอาเหมียวเป็นนักขับ rolling นักขับ rolling
ให้ rolling ให้
นี่จำได้เลยว่าคลิปแรกอะที่ถ่ายมาคือเป้ไม่รู้เรื่องรถมาก่อนแล้ว
ไม่เคยถ่ายรถไม่ได้
ไอ้นี่เขาเป็นคนซีเรียสมากเรื่องมุมรถมากเว้ยขนาดแบบอ้วนโฟโต้อะอ้วนโฟโต้เขาจะมีมุมถ่ายรูปของเขาที่สวยอยู่แล้วแต่ว่ามันดันไม่ถูกใจเราตอนแรกครั้งแรกก็ต้องมานั่งคุยกันว่าองศาแม่งต้องประมาณนี้นะมึงแล้วถ่ายมุมเนี้ยมันสามารถเห็นได้ทั้งหน้าทั้งหลังก็ work กับเป้ประมาณคลิป2คลิปแล้วไอ้เป้เป็นคนหัวไวก็เลยถ่ายกันมาได้นะ
เป้มานั่ง
มึงเอากล้องวางก่อนมึงเอากล้องวางก่อนแล้วมึงนั่งนี้มา มึงเอากล้องวางเลยมึงนั่งนี้เลยมันง่ายๆไปน้องๆเขาอยากเห็นหน้าพี่เป้อะ
เออ
ใส่หน้ากากก็ได้จะได้ไม่เขินนะ
อะไรนะแล้วเบียร์ไปทำหน้าที่ถ่ายแทน
ไม่ใช่ เดี๋ยวนะ ไอ้สัตว์หนักชิบหายเฮียโลนี้นี่แม่งหนักมากนี่ speed อยู่ป่ะเนี่ย speed อยู่เนี่ยใช่ป่ะ
อ่ะแล้วเป็นไรเปลี่ยนตำแหน่ง
ไม่ อ๋อมันหนักนะ
หนักสิครับ
อ๋อไอ้เฮีย โอ้ไม่รุ่งเฮีย นี่คือพี่เป้นะครับพี่เป้เป้อายุเท่าไหร่
32ครับ
มึงเอาไมค์ใกล้ๆปากดิเฮียพี่มึงถ่ายกูมึงสั่งกู ว่าเอาไมค์พี่เบียร์ครับ
หนีบได้ไหมครับหนีบได้ไหมครับอย่างเงี้ย
แต่พี่จะบอกให้ว่าเป้เป็นคนไม่ให้พูดเอาย้อนไปก่อนนะทำอะไรมาก่อนเรียนจบมา
ก็เรียนจบทำแกรมมี่2 ปีครับ
เอาอยู่แกรมมี่มา2 ปี
แล้วก็
ทำอะไรดูนักร้องสาว
ก็ตอนแรกทำค่ายเพลงครับ
เป็น music ใช่ไหม MV นะทำ MV ใช่ไหมก็เป็นกล้องแต่ไม่ตัด
ตัดด้วย
เอากล้องด้วยตัดด้วยโอเค
แล้วก็เสร็จแล้วก็ออกจากแกรมมี่ไปทำเป็น production house ครับของพี่เติ้ง
ไปอยู่พี่เติ้งนี่คือเป็นลูกน้องเก่าพี่เติ้งพี่เติ้งเนี่ยโฆษณาเป้ไว้บอกว่าขยันใช้ได้เลยเนี่ยนู่นนี่นั่นคือแบบน้องคนหางานพอดีอะไรเงี้ยก็เริ่มเข้ามาทำงานนี่ปีกว่าละพี่เคยแก้คลิปเยอะสุดกี่ครั้งนี่เขาจะอยู่เหตุการณ์นะเวลาพี่ก็ตรวจ draft แรกอะแต่หลังๆก็ไม่ได้ดูละพี่ดูเดียว
เยอะสุดน่าจะ5 up อะครับ
5 ครั้งตัดต่อฟังกันเอาไว้นะแต่ละคนนะคือเจอมาเยอะพี่ครับผมอยากทำงานขอแก้เกินก็เริ่มแบบงอแงแล้วก็ไม่รักษาเวลาอะไรพวกเนี้ยคนเก่งอะมันมีเว้ยแต่คนที่แบบรับผิดชอบงานเนี่ยพี่ว่ามันหายาก
หนูว่ามันต้องมีความอดทนกับใจรักด้วย
ใช่
คือเวลาที่สมมติว่าแบบได้ยินเวลาเบียร์โทรไปหาเป้หรือว่าแบบจะเปลี่ยนหรืออะไรเงี้ยไม่มีแบบว่ายึกยักหรืออะไรเงี้ยครับได้ครับอ๋อโอเค
ใช่ใช่
แล้วพูดกับเป้ตรงไหนคือเป้รู้ทุกตอนเพราะเป้แบบดูฟุตทุกอัน
เป้ทำมาสักพักหนึ่งเรารู้สึกว่าคือเขาไม่ได้พูดนะพี่เป้ไม่ได้พูดกับพี่นะว่าแบบไม่ไหวละแต่คือรู้สึกว่ามึงต้องไม่ไหวแน่ๆมันเกิน load คนซึ่งอันนี้มันก็ไม่ดีมันก็ขึ้นอยู่กับหัวหน้าผู้แต่ละ man on the right job อะไรเงี้ยคือต้อง load งาน balance ให้ดีตอนนั้นก็มีเจ้าโต๊ะมา
ของโต๊ะน่าจะเริ่มมาช่วงก่อนทำซีรีส์แป๊บนึงครับ
ซีรีส์อ๋อใช่
ต้องใช้สองกล้อง
ใช่ใช่ใช่คือเป้ตัดทันตัดอะไรทุกอย่างแต่รู้สึกว่าพอมันต้องใช้2กล้องอะแล้วผู้โจมหมอตอนนั้นคือไอซิมไม่มีทีมงานสรุปแล้วก็คือว่าก็เป็นเป้ก็ทำงานมาคนเดียวตลอดจนมีคนมาช่วยโต๊ะตอนที่หุ้นส่วนแต่โต๊ะก็ออกไปนะแล้วก็นี่ ต่องมาแทนซึ่ง พี่ก็บอกเป้ว่าไอ้เรื่องเก่งไม่เก่งมันก็คือ standard ต้องมีอยู่แล้วคือไม่เก่งคงอยู่ช่องเราไม่ได้อะมันก็ต้องแบบระดับหนึ่งคือเพื่อพี่ก็ค่อนข้างเรื่องมาก
มัน
ช่องเราก็จะมีความเอกลักษณ์ในความเป็นช่องเรานะหลายๆอย่างอ่ะก็คือเป้มันก็อยู่มาก็เริ่มชินหลังๆก็นี่หลังๆเริ่มเลือกเพลงเองละ
อืม
ตอนแรกๆคือ
แรกๆเลือกมาเสร็จโดนเบียร์เปลี่ยน
ตอนแรกเราบอกว่าชื่อช่องเราอ่ะ เราบอกแล้วว่าเราไม่ได้เน้นทำเอาตังค์เราอยากให้คนดูเนี่ยมีความสุขมีอารมณ์ร่วมรู้สึกว่าสนุกไปด้วยกับคลิปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนหลังๆเป้ก็จะเข้าใจหมดนะณปัจจุบันสรุปก็คือว่าเราช่องเบียร์baiyokeเนี่ยก็มีทีมงานอยู่2คนจริงๆต้องเป็น3คนแต่ว่าพี่เติ้งเนี่ยเขาจะเป็นคนคอยดูหลังบ้าน
เหมือนที่ปรึกษา backup
ใช่คุยกับลูกค้าวันนี้มีสปอนเซอร์เข้าอะไรเงี้ยรับไหมอันนี้เบียร์รับไหมอันนี้เบียร์ไม่รับไหมอะไรอย่างเงี้ยเราไม่อยากตากล้องกับตัดต่อเราใช้ตากล้องตัดต่อบางช่องเขาจะเป็นตากล้องนั่งทีมนึงตัดต่อ creative producer เราก็รวบหมดเลยเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันทำได้ซึ่งตอนนี้เราลงประมาณ2คลิปต่อสัปดาห์หรือ3ก็ตกแล้วประมาณ 8-10 คลิปต่อเดือนก็ได้ถ่ายทอดอะไรที่แบบเราอยากถ่ายทอดถ่ายเองบ้างแต่น้อยแต่ถ่ายเองก็
ก็จะมั่วๆหน่อยนะมึนๆนิดนึง
ขี้เกียจถ่ายขี้เกียจถ่ายมากกว่าเราไม่เหมือนซิมเราต้องใช้ตากล้องอยู่นะ
ไม่หรอกเบียร์ยังมีความแบบยังไม่ใช่แบบยูทูบเบอร์100% เหมือนซิมที่แบบถือไปทุกที่ถ่ายทุกที่อะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ ไอ้ห่าแม่งไม่อายเขาบอกว่าไอ้ซิมอ่ะ
เอออะไรเงี้ยมันจะบางที่มันแบบเอ้ยเอาเก็บกล้องก่อนดีกว่าอะไรเงี้ย
มึงบ้าเปล่าอะไรนึกออกป่ะ ฉะนั้นวันนี้สิ่งที่พิเศษก็คือว่าเป้จะไปรับรถป้ายแดงเว้ย
ว้าว
ทำงานมา2 ปีซื้อรถป้ายแดงได้เดี๋ยวไปดูกันว่ารถอะไรกูก็ยินดีด้วย
<laughs>
นี่ดีใจนะเนี่ยคือเราต้องโซ่อะไรเวลาน้องได้รถใหม่ซื้อรถใหม่ดีใจทุกคนเลยนะ
เออ
เดี๋ยวไปดูกันว่ารถอะไรนะ นี่นะครับรถของพี่เป้คันเก่าแต่ว่าพี่เติ้งบอกว่ารถของเป้เนี่ยเก่าจริงนะแต่สะอาดแล้วรักรถเขาใช้รถดีนะแต่พังบ่อยปะ เริ่มงอแงแล้วใช่ไหมร้อนมาก ตอนนี้เรานั่งรถไปที่ ฮอนด้า บ้านใหม่นะก็ไปดูว่าพี่เป้เขาซื้อรถรุ่นไหนเขาก็มาปรึกษาพี่แหละแต่ว่าจริงๆคือเป้ตอนแรกถามจะซื้อรถมือสองดีไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยบอกว่ามึงจะซื้อมือสองทำไมในเมื่อแบบ
เดี๋ยวนี้มันก็
มึงสามารถมันก็มีระบบเขาเรียกดาวผ่อนเนาะ
อืม
ไม่มีใครซื้อรถเงินสดกันหรอกเขาก็ดาวผ่อนกันเป็นเรื่องปกติ
เอาตามที่เราไหว
ใช่แล้วดอกเบี้ยก็ไม่ได้แพงมากถ้าเป็นรถใหม่ถ้าเป็นรถมือสองเนี่ยดอกเบี้ยก็จะสูงหน่อย
ใช่ อืม
นะอยากให้เขาได้รถบ้านที่ใช้งานได้เพราะว่าเขาต้องขนกล้องขนอะไรอย่างเงี้ยมันต้องใช้งานยาวๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะเลยแนะนำไปเดี๋ยวไปรับรถกันวันนี้เลยนะวันแรกก็ยินดีมากอะกับเป้อะเพราะว่าคืออันนี้ไม่ใช่ว่าพี่ใจดีนะเขาขยันของเขาเองตอนที่เข้ามาทำงานตอนแรกอะเขาก็มีหนี้มีสินปกติทั่วไปของที่บ้านอะไรเงี้ยก็ช่วยที่บ้านค่าใช้จ่ายปลดหนี้ได้แล้วแล้วก็ตอนนี้ได้ซื้อรถละใช้เวลา2
ปลดหนี้ได้แล้ว
ปีเนาะคือเหมือนแบบตั้งตัวสบายแล้วก็อนาคตดีอะไรเงี้ยมีการหน้าที่การงานที่ดีอย่างเจ๊ว่าเป้ข้อดีข้อแรกของเขาคืออะไร
คือว่าเขาไม่เลือกงานไม่เกี่ยงงาน
อืมใช่เขาไม่เคยแบบอันนี้ผมไม่ทำอะ
อะไร เราว่าหายากที่มีคนสมัยนี้ที่แบบเขาทำงานไปแล้วโดยแบบพิสูจน์จากฝีมือตัวเองแล้วเราก็คิดว่าแบบพอก้าวหนึ่งที่เขาเคยมาบอกอะ
อืม
ว่าเขาแบบปลดหนี้ให้ที่บ้านเขาได้แล้วหลังจากที่เขามาทำงานกับเราเรารู้สึกแบบเฮ้ย
ใช่
สุดยอดว่ะแล้วพอต่อมาคือเขาก็ค่อยๆแบบคือเขาไม่ได้ผลีผลามตัวเองนะก่อนที่เขาจะตัดสินใจซื้อรถเนี่ย
ใช่ อืม อืม
คือเขาก็มาถามด้วยนะแบบมองไปถึงอนาคตเพราะว่าการซื้อรถมันไม่ได้แบบว่าปุ๊บเดียวแล้วได้รถมาแล้วมันไม่ใช่มีหนี้มันก็มีหนี้ต่อไปเขาก็ต้องถามว่า
อืม อืม
อนาคตจะเป็นยังไงยังไงยังไงเขาก็วางแผนชีวิตแต่แบบ
แต่ เป้อะเป้ไม่เคยหยุดทำงาน365วัน
ไม่หยุดด้วยแล้วไม่วะ
กล้าพูดเลยว่าเป้ไม่เคยหดไม่เคยหยุด
เขาทำงานแบบเกือบจะ24 ชั่วโมง
ใช่
นอกจากวันไหนที่น็อกก็คือแบบไม่สามารถติดต่อเขาได้แล้วเบียร์ก็จะนึกว่าเขาเป็นอะไรเว้ย
ใช่ ใช่
แบบเฮ้ยปกติตอบใจไม่ตอบแล้วบอกเฮ้ยเบียร์
น็อกไปว่า
เขาต้องนอนบ้างเปล่าวะ
<laughs> มีคนบอกว่าพี่เบียร์โชคดี
ก็เราก็บอกเราโชคดีเอาไปอ๋อ
เกิดมาแบบมีแต่แบบ คนรอบข้างแบบมีแต่คนดีๆอยู่อะแบบมีแต่คนเขาเรียกว่าคนจริงใจอยู่อย่างเป้ใช่ไหมแล้วก็ขับรถอยู่นี่คือเมียของเงี้ยหรือแม้กระทั่งพี่บิงทีมงานอะไรที่ใกล้ตัวเราเนาะหลายๆคนอะที่เป็นคนที่แบบทำอะไรแทนเราวะเราแทบจะไม่ต้องทำอะไร แบบมันเอาเวลาไปคิดเรื่องงานเรื่องอะไรได้เลย
เฮ้ยมันไม่มีชื่อแล้ววะ
โอเคเดี๋ยวไปเจอกันตรงนั้นนะ
เฮ้ย
I'm 33 for a moment. I'm still the man, but you see I'm a kid on the way, babe.
เราอยู่กันที่ ฮอนด้า บ้านใหม่ก็เป็นสถานที่ที่เรามาถ่ายคลิปแรกกันนะและวันนี้เป้ก็จะมารับรถที่นี่นะครับเดี๋ยวจะไปรถอะไรไปดูกันเอามึงเข้ามานี่สิมึงวางกล้องไว้ก่อน เอามึงนั่งดิ
ดูจริงจังเหมือนงานทอล์กโชว์อะไรบางอย่าง
เขินอีก อะไร รู้สึกไงบ้างวันนี้ตื่นเต้นวะ
ดีใจครับ
ฮะ
ดีใจที่มีนี่เหรอ
ดีใจดีใจที่มีหนี้
จะ20 ปีนะคันนี้ใช้มาก็เปลี่ยนเป็นรถดีๆนะเดี๋ยวเราไปรับรถกันดีกว่านี่ตื่นเต้นเนี่ย
ฮะ
นิดนึงครับดีใจ
ดีใจ ดีใจเพราะนี่ไม่ได้ซื้อรถมานานมากเลยใช่ไหม
ไม่เคยซื้อเลยครับ
ก็ 19 ปีไง
อะไรคันนี้
อันนี้ของพ่อครับ
อ๋อพ่อรถมรดกตกทอดนี่คันแรกเนี่ยนี่ครั้งแรกในชีวิตเหรอ
อ๋อ
ใช่ครับ
ตบมือให้พี่เป้หน่อยนะ <laughs> วันที่โทรคุยว่าจะรุ่นไหนอ่ะไม่อยากจะบอกเลยว่าเราเป็นคนแบบว่า มึงต้องรุ่นนี้เพราะมันรุ่นที่ใช้งานนะอันนี้ไปฟังพี่เขาจะปะ และรถที่พี่เป้ จะมารับวันนี้คือ Honda HRV
HRV
RS
RS
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43.
นี่สีขาวสวยมาก นี่เราเดินมันประหนึ่งเหมือนรถเราเองนะ
เราก็ว่างั้นแล้วดูเจ้าของวันนี้ไปถือกล้องถ่ายไม่ใช่รถเรา แต่ไม่ยื่นถ่ายรถตัวเองมันรู้สึกเขินๆปะวะ
เดี๋ยวฝากแนะนำรถต้องทำอะไรบ้างครับผม
อ๋อโอเคก็คือแนะนำการใช้งาน
ไอ้ที่มึงจ่ายตังค์ยัง
อย่าง
แล้วเดี๋ยว
ไปจ่ายตังค์ก่อนไปไปจ่ายตังค์เอาไปทำเรียบร้อยกันไป ข้างในอย่างสวยอะเนาะ
สปอร์ต
สวยไหมเจ๊ไอ้เจ๊มึงหาทางปิดไม่เจอโอ้ยอยู่บ้านเลี้ยงลูกดีแล้วไม่ใช่สิ ปล่อย อ๋อมีคนยืนอยู่
อยู่บ้านเลี้ยงลูกเลย
อ้าวไอ้เหี้ย
เป็นไง
อยู่บ้านเลี้ยงลูกปะ
โม่ดำอ่อน
เฮ้ยเบาบ้างนะมึงแก้วแล้วไอ้เหี้ย
เบียร์ครับ
ดูมัน
เบียร์อเมริกาโน่เดี๋ยวอ่อนๆเดี๋ยวเข้ม
กินเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะก็โชว์รูมบ้านใหม่นะครับมีรถ ฮอนด้า ทุกรุ่นตอนนี้รุ่นไหนขายดีครับ City ขายดีเนาะมีพอส่งด้วยเหรอเนี่ย
รถมีพร้อมส่งค่ะซิตี้ใช่ค่ะพร้อมรับได้เลย
มีพร้อมส่งอ๋อมีพร้อมส่ง เดี๋ยวจะมีรุ่นใหม่อะไรออกครับ
เออตัวใหม่ยังไม่แน่ใจค่ะเดี๋ยวต้องรอ CRV จะเป็นไฮบริดค่ะ
CRV ออกยัง อ๋อไฮบริดโอเค
ใช่น่าจะมีในงานค่ะ
Civic ไม่มีละ
Civic มันไม่มีโชว์ค่ะแต่ว่ารถมีอยู่ค่ะ
อ๋อมีโชว์อยู่โอเคก็มีพร้อมรับด้วย ฮอนด้า บ้านใหม่เหมือนบ้านเราตอนนี้พี่เป้กำลังจ่ายตังค์อยู่นะครับทำไมเวลาใครออกรถใหม่เราตื่นเต้นวะ
เออทำตัวมีส่วนร่วมกับทุกคน
เออเป็นหนึ่งเหมือนรถตัวเองปะ
ใช่
15, there's still time for you. 22, I feel her to go. 33, you're on your way.
เดี๋ยวนี้รถแม่ง เขาเรียกว่าระบบช่วยในการขับขี่ระบบอำนวยความสะดวกแม่งเยอะนะก็ต้องศึกษาหน่อยก็มี option เนาะใช้ให้เต็มที่จะได้แบบว่าใช้รถให้เต็มประสิทธิภาพบางคนไม่ได้ศึกษาเงี้ยผมเป็นข้อเสียคือไม่ค่อยศึกษารถเหมือนกันนะไม่ค่อยใส่ใจเรื่อง option นะเราอะวันนี้เราจะถ่ายเป้วันหนึ่ง เหี้ย มันถือยังไงให้นิ่งไว้เหี้ยแม่งหนักแล้วเนาะ
คิดดูดิต้องแบกเนี้ยออกมานอกรถตอนถ่าย
เออทำได้ไงวะลองไหมลองดื่มไหม
กี่กิโลเนี่ยโอ้โห
หนักปะ
แล้วก็ต้องทำฐานเก่งๆไว้ด้วยนะ
เอ้ยเหี้ยเบี้ยวแล้ว
แล้วทำไมกล้องมันไปหมดเลยอ่ะ สวัสดีครับคุณเป้ ถามความรู้สึกของคุณเป้นะครับ สวัสดีครับกล้อง
แล้วก็คือต้องออกกระจกใช่ไหมขึ้นซันรูฟใช่ไหมแล้วก็มีอะไรกันท้ายกระบะ
ปวดไหล่เลยนะครับตอนนี้
ถ่ายเราดิอ่ะรถเขาโลโก้เร็ว
สวัสดีครับ
89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99. Keep it 100. Yeah, I keep it 100. Yeah, I keep it 100. Yeah, I keep it 100. Yeah, I
อ่ะใช้เป็นยัง
พอได้แล้วครับ
ใช้เป็นนะอ่ะงั้นเดี๋ยวขับออกมาก่อนนะครับ
ได้เลยครับผม
หรือจะขับมาเดี๋ยวฟาดโชว์รูมเขานะ
เดี๋ยว ให้พี่เขาขับเดี๋ยวาครับ
เรียบร้อยนะครับก็อ่ะแล้วมึงไปยืนถือกล้อง
ทำงานอีกแล้ว
มึง รถใครวะก็ยืนถือกล้องตัวเองตลอดเวลาเลยเอายังไงแน่แม้ถ้ามึงจะถือกล้องกูเดินไปถือเองนะยินดีกับเป้ด้วยนะคนนี้แล้วก็
ตกลงวันนี้เรามารับรถให้ใครเนี่ย มา ยินดีด้วยนะครับ
คือ ต้องบอกน้องๆนะว่าบาทหนึ่งพี่ก็ไม่ได้ออกให้เป้นะเขาซื้อเขาเองนะถึงเวลาที่เขาจะเติบโตไปอีกขั้นหนึ่งนะแล้วก็อยากให้น้องๆที่อยากซื้อรถป้ายแดงอยากมีบ้านอยากมีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้ดูคลิปนี้ไว้แล้วก็เป็นตัวอย่างนะครับคือพี่เป้เนี่ยอย่างที่บอกอะพี่เป้ทำงานทุกวัน365วันทำงานทุกวันเคยไลน์มาบอกว่าพี่ผมขอหยุดพาแฟนไปกินข้าวอะไรคือพี่บอกว่าไอ้เหี้ยมึงจะบอกกูทำไมมึงก็ไปจัดการตัวมึงเองเพราะว่างานของเขาเนี่ยเขาไม่ต้องเข้าออฟฟิศแต่ว่าเขาต้องจัดการกับคลิปเนาะถ้าคลิปไม่ตัดออกมาถ่ายไม่ดีก็ไม่มีผลงานออกมา ก็จะมีบางคลิปที่แบบเขารู้สึก fail ว่าแบบเขาถ่ายออกมาแล้วมันรู้สึกว่า
ยังไม่สุดพอ
ยังไม่สุดแต่จริงๆแล้วคือสิ่งที่เขาบอกว่าเขาไม่ดีอ่ะแต่คนที่ออกมาสู่สายตาคนดูอ่ะก็ไม่มีใครติก็เขาก็ชมทีมงานทุกคนวันนี้พี่พามาให้ดูนะชมหน้าเขาเรียกว่า
โชว์หน้า
มีสองคนนะมีพี่เป้กับพี่ต๋องนะก็ต๋องเนี่ยก็ต้อง ต้องบอกว่าจริงๆคานตามกันมาคล้ายๆกัน <laughs> คือพอเป้เขาเป็นตัวอย่างที่ดีแล้วน้องก็จะมีความรับผิดชอบตามกันเป้ไม่เคยมาสายอันนี้คือข้อดีนะอย่างที่บอกอะคือโชคดีมากที่เจอเป้แล้วก็เป้ทำงานให้ช่องนี้นะแล้วก็น้องๆคอมเมนต์กันได้ก็ยินดีกับพี่เป้กันได้นะเพราะว่าบอกเลยนะว่าถ้าไม่มีพี่เป้ในต้นนะช่องนี้ก็ไม่เกิด
จริง
เพราะว่าไอ้ให้ใครตัดวะเพราะว่าปกติอะถามเจได้เจเป็นคนรู้ว่าเราเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยถูกใจคนเอาเป้ขับไปดีดีใจด้วยมากๆนะแล้ว
ขอบคุณครับพี่เบียร์
ก็เห็นบอกไปถามพี่บิงว่า
เลิกทำ YouTube บ้าง
จะเลิกทำ YouTube เมื่อไหร่ว่าผมต้องผ่อนรถบอกไม่พี่จะบอกว่าถึงแม้พี่จะทำต่อหรือว่าจะเลิกทำหรืออะไรทำเนี่ยอย่ามาขึ้นอยู่กับพี่เรามีฝีมือเรามีของเรามีความรับผิดชอบอะอยู่ที่ไหนก็ไม่อดตายทำได้อยู่แล้วสบายมากคือพี่ก็หมดห่วงอะเป้สบายอยู่แล้วแหละทำได้อยู่แล้วฉะนั้นก็ขอให้น้องๆสู้ๆทุกคนที่มีความฝันทุกคนมีความฝันทุกคนมีสิ่งที่อยากได้เนาะทุกคนมีครอบครัวต้องเลี้ยงดูนะอย่าท้อแล้วก็ไม่มีใครได้ของสำเร็จมาง่ายๆไม่มีใครรวยโดยที่ไม่เหนื่อยพวกนี้เลยไอ้น้องที่บางคนบอกพี่เบียร์แม่ซื้อรถได้พ่อพี่เบียร์รวยถ้ามึงคิดถึงแค่นี้นะมึงก็ไม่มีวันรวยคือมึงจะดูตอนที่เขาใช้ดูตอนที่เขาหาดีกว่าอย่างนั้นก็อ่ะจบคลิปนี้เดี๋ยวถ้าเกิดถ่ายมันน่าจะเก่งแล้วแหละตอนขับออกไปนะ
จริง
<laughs> อ่ะยินดีด้วยกับรถคันแรกในชีวิตของเป้นะรถป้ายแดงยินดีด้วย โอเค เดี๋ยวเจอกันนะบ๊ายบาย
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริง ๆ ไม่ใช่ตัวแสดง
เอานะครับเดี๋ยวเราจะลองดูว่าเวลาเป้มันขึ้นไปโรลลิ่งมันเป็นยังไงวะเฮียหนักแค่ไหนวะมันขึ้นยังไงวะมันขึ้นมายืนข้างบนเนี่ยเหรอโอ้ยเฮีย
อ่ะเดี๋ยวเราจะคอยโทรบอกว่าเป้
หนักมาก
rolling ไปปั๊ม
อย่าขับเร็วนะกูจะขึ้นไปถ่ายข้างบนนะเว้ยเหมียว
เอาแรงๆเร็วๆเลยพี่เหมียวโค้งหนักๆ
ไอ้เหี้ยแค่นี้ก็เลิกแล้วว่าแม่งร้อนอ่ะ
ขึ้นไป
อะไร
เอ้ยแต่อย่าหนักมากเลยเดี๋ยวกระดูกมันไม่มีเปลี่ยนเขาแก่แล้ว
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวไอ้เหี้ย
เอาหัวพังเพิงหมดละ
ไม่ได้ มันขึ้นไม่ได้ตัว
ตัวก็ใหญ่
ฮะ
หมุนตัว
เดี๋ยวก่อน มันขึ้นยังไงวะ
เออขึ้นไป
อย่างนี้เหรออ้าวไปเลยไปเลย
เห็นไหมเนี่ย
อ๋ออย่างนี้เอง ช้าช้าช้ารถจะไม่ออกมาเดี๋ยวก่อน
โอ้ยนี่แทบจะไม่ได้เหยียบคันเร่งแล้วเนี่ย
เอาจริงๆนะร้อนมากเลยเฮีย
ทนไปเป้งยืนเป็นชั่วโมงเลย
อะไรนะ
เป้ยืนเป็นชั่วโมงเลยปิ้วปิ้ว
ฮะ
ปิ้ว
เฮ้ย
เฮ้ยถือดีๆเดี๋ยวกล้องตก
เฮ้ย
เอาวันนี้นะครับวันนี้นะครับคุณเบียร์นะครับขึ้นไปทำงานแทนคุณเป้นะครับ
เฮ้ย เดี๋ยว
เหมียวทำไมลงท่อตลอดเลยล่ะเหมียว
เฮ้ยเชี่ยมันหนักมากอ่ะเดี๋ยว ไอ้เหี้ยเหมียวมึงขับไปดี
นี่เหมียวแทบจะคลานแล้วเบียร์
ฮะ
เหมียวครับออกขึ้นแล้วคันเร่งหน่อย
ไม่เอาแล้วเดี๋ยวลงไงอะ
โอ้ยตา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 ยเหมียวบอกแทบจะคลานแล้วเนี่ย เดี๋ยวออกไปทางข้างๆด้วยนะเพราะเดี๋ยวเขาจะข้ามมาแล้วเดี๋ยวต้องถ่ายตอนด้านข้างด้วยนะ
ดูเหงื่อดิ อะไร
แล้วเดี๋ยวเนี่ยโผล่ออกไปนอกรถ
เอานี่สั่งเหรอ
เออก็เหมือนเวลาเบียร์สั่งเป้ไง
<laughs> อะไรวะไอ้เหี้ย ไหนเอาเปิด
ทำงานอะไรไม่ทะมัดทะแมงเลยเฮ้ยมันรวบไปไม่ได้หรอตัวเบียร์โอ้ยตายตายตายมุมจะได้ไหมเนี่ยทำอะไรเงิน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 
เดี๋ยว โอ้ เดี๋ยวก่อนไอ้เหี้ยโรนินแม่งสั่นไอ้เหี้ยแม่งแบบเลื้อยไอ้เหี้ย
จะใช้บ้างฟุตนี้จะใช้ได้บ้างไหมเนี่ย
เลิกเหอะพอเหอะไอ้เหี้ย โอ้ยโอ้ย
เอาทิ่มปากอีก
เลิกไอ้เหี้ย โอ้ยไม่เอาแล้ว
เป็นไงบ้าง สนุกไหม นี่เป็นไม่ถึง5 นาทีเลยนะเป็นเป้เนี่ย ดูสภาพดิ
แล้วมันคือรถกระบะเหรอ
ก็ใช่ไง ไม่เห็นหน้าเขาแบบจะอ้วกบ้างเหรอตอนเวลาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วขึ้นเขาด้วยนะ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วแบบ
ขึ้นเขา
เป็นชั่วโมงนะ
เออขึ้นเขาด้วยนะต้องมีความอดทนขนาดไหน
ทางไปทางมัน
ทางใครทางมันทางนี้เราไม่ถนัดเลยครับ
พี่เป็นพระเอกช่องเหมือนเดิมดีละ เอาไว้ตามกันใหม่นะแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนที่ทำงานหนักนะครับแล้วก็
ครับ
วันหนึ่งก็คงจะได้สิ่งที่สมหวังเนาะคือถ้าเกิดน้องแบบมีความพยายามเนี่ยพี่เชื่อว่าความสำเร็จมันรอเราอยู่แหละอยู่ที่ว่าเราจะอดทนกับมันแค่ไหนวันนี้ทำไม่สำเร็จพรุ่งนี้ก็อาจจะไม่สำเร็จอาทิตย์หน้าอาจจะสำเร็จก็ได้เราอาจจะแบบเจอในทางที่เราชอบก็ได้ฉะนั้นค้นหาตัวเองนะทำอะไรจริงจังค้นคว้าแล้วก็ตั้งใจซะมีความอดทนมากๆนะ
แล้วเราก็ว่า ไม่เราว่าความสำเร็จของแต่ละคนมันวัดกันไม่ได้
จริงจริง
คือไม่ใช่ว่าเป้วันนี้ที่ประสบความสำเร็จเพราะเขาซื้อรถ
อืม อืม
หรือใครก็ตามที่แบบว่าประสบความสำเร็จเพราะซื้อรถ
ใช่ ใช่
อาจจะซื้อบ้านอาจจะให้เงินพ่อแม่หรืออาจจะแบบความมั่นคงในชีวิตของตัวเองหรือปลดหนี้
ใช่ ใช่หรือความมั่นคงของ ความมั่นคงของอาชีพใช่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 
หรืออะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างคือความสำเร็จหมด
รถมันเป็นแค่สิ่งหนึ่งที่เขาเอาไว้ใช้ชีวิตประจำวันซึ่งคันนี้เขาไม่ได้ซื้อเพื่ออวดใครนะเขาก็ซื้อมาใช้งานนะครับ
อืม
ก็พี่เชื่อว่าคลิปนี้คงจะให้เห็นได้มุมมองของลูกน้องพี่คนหนึ่งที่พี่รู้สึกว่าเขามีความตั้งใจมากๆแล้วก็เขาก็ประสบความสำเร็จไปขั้นหนึ่งนะแล้วก็ยังหวังว่า
คนทำงาน คง
คนที่ดูคลิปเนี้ย
ตามความฝันต่อไป
จะ ดูพี่เป้เป็นตัวอย่างนะครับแล้วไว้เจอกันนะน้องๆบ๊ายบาย
ก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับรางวัลในการทำงานหนักนะครับ ซึ่งเป้นะครับตั้งใจทำงานมาโดยตลอดนะครับ รวมถึงการรักษาเวลานะครับ ที่เป้ไม่เคยมาสายเลยแม้แต่ครั้งเดียว อันนี้ประทับใจมากๆนะครับ ก็ขอให้เป้นะครับรักษามาตรฐานในการทำงานอย่างนี้ตลอดไปนะครับ แล้วขอให้เราร่วมงานกันอย่างมีความสุขอย่างนี้ไปโดยตลอดนะครับ ที่สำคัญนะครับ ถ้าเมาอย่าขับนะครับ แต่ถ้าพี่เมาเป้ขับมารับพี่ด้วยแล้วกันนะครับ
เอาล่ะพี่เป้ยินดีกับรถคันใหม่ด้วยนะครับผม จริงๆพี่เป้ก็เป็นคนหนึ่งที่ช่วยงานผมเยอะมากนะทุกคนตั้งแต่ที่แบบผมมีปัญหาก็คอยช่วยงานมาตลอดเลยเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าทำงานเร็วที่สุดที่เคยเจอมานะทุกคนไม่เคยแบบว่า late หรือว่าไม่เคยแบบไม่ตรงต่อเวลาไม่เคยมีเลยนะผมก็แบบว่ามีขอไฟล์อะไรบ้างอะไรนู่นนี่นั่นคือเขาตอบไวมากเลยนะทุกคนคือซึ่งแบบว่าเขาก็สมควรมากนะครับผมแล้วก็เป็นทีมงานที่สุดยอดคนหนึ่งครับผมนะ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรนะ สุดยอดมากครับ
15, there's still time for you. Time to buy.